สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา ลองมาเจาะลึกแนวคิดเกี่ยวกับทรัพย์สินที่แท้จริงกันนะคะ ซึ่งเราจะดูผ่านคำคมของบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่เรา น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วค่ะ ค่ะมีข้อเขียนที่น่าสนใจชิ้นหนึ่ง เขาวิเคราะห์คำพูดของ Mahatma Gandhi เอาไว้ ซึ่งเชื่อมโยงเรื่องสุขภาพกับความมั่งคั่งได้แบบว่าคมคายมากๆเลยค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าคำพูดสั้นๆของท่านเนี่ยมีความหมายลึกซึ้งยังไง แล้วเราจะได้บทเรียนอะไรจากมุมมองนี้บ้างค่ะ คำคมที่เป็นหัวใจของเรื่องวันนี้ก็คือ "It is health that is real wealth and not pieces of gold and silver." ถ้าแปลเป็นไทยสวยๆ ก็ประมาณว่า สุขภาพคือทรัพย์สมบัติที่แท้จริง หาใช่ทองหรือเงินไม่ค่ะ
ครับคำกล่าวนี้ก็มาจาก Mahatma Gandhi อย่างที่ทราบกันดี ท่านเป็นผู้นำการเคลื่อนไหวเพื่อเอกราชของอินเดีย แล้วก็เป็นที่รู้จักเรื่องแนวทางอหิงสา คือการไม่ใช้ความรุนแรง และก็การใช้ชีวิตที่เรียบง่ายด้วย การเข้าใจพื้นฐานตรงนี้ ผมว่าสำคัญนะครับ มันช่วยให้เราเห็นบริบทว่าทำไมท่านถึงให้คุณค่ากับสุขภาพมากขนาดนั้น คือมันไม่ใช่แค่เรื่องร่างกายแข็งแรงอย่างเดียว แต่มันโยงกับหลักการใช้ชีวิตของท่านเลย
อ๋อค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยค่ะ การใช้คำว่าทรัพย์สมบัติที่แท้จริง หรือ real wealth เนี่ยนะคะ คือใช้กับสุขภาพเลย มันเหมือนยกระดับความสำคัญขึ้นไปอีกขั้น ไม่ใช่แค่บอกว่าสุขภาพเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่บอกว่าเป็นความมั่งคั่งสูงสุดเลย
ใช่ครับ
ต่างจากการมองว่าสุขภาพเป็นแค่ปัจจัยหาเงิน แต่สุขภาพนั่นแหละคือความมั่งคั่ง
ถูกต้องครับ แล้วการที่ท่านเปรียบเทียบโดยตรงกับทองและเงิน ซึ่งอันนี้เป็นสัญลักษณ์สากลอยู่แล้วเนอะของความมั่งคั่งทางวัตถุ มันยิ่งเป็นการตอกย้ำเป็นการท้าทายความคิดกระแสหลักเลย ในมุมมองของคานธีสุขภาพที่สมบูรณ์เนี่ยอาจจะเป็นรากฐานสำคัญเลยนะครับ ของความสามารถในการพึ่งพาตัวเอง อิสรภาพที่แท้จริง ซึ่งอาจจะมีค่ามากกว่าอำนาจที่ได้จากเงินทองอีก
อืม จริงด้วยค่ะ
เพราะสุขภาพที่ดีมันเป็นพื้นฐานของการทำทุกอย่างเลย รวมถึงการต่อสู้เพื่อสิ่งที่เชื่อมั่น ด้วยสันติวิธีด้วยครับ
ฟังแบบนี้แล้วก็ ทำให้ต้องกลับมาคิดเหมือนกันนะคะว่าสุขภาพในความหมายนี้เนี่ยมันครอบคลุมแค่ไหน คือแค่เรื่องไม่เจ็บไม่ป่วยทางกาย หรือว่ารวมถึงสภาพจิตใจอารมณ์ หรือว่า จิตวิญญาณด้วยหรือเปล่า แล้วในโลกยุคนี้ที่แบบค่ารักษาพยาบาลก็แพงใช่ไหมคะ การไม่มีเงินก็อาจจะหมายถึงการเข้าไม่ถึงสุขภาพที่ดีเลยก็ได้ มุมมองนี้เราจะปรับใช้ยังไงได้บ้างคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือแน่นอนว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยเราปฏิเสธความสำคัญของเงินไม่ได้เลย โดยเฉพาะเรื่องการเข้าถึงบริการสุขภาพเนี่ยนะครับ แต่ผมคิดว่า แก่นของคำพูดคานธีเนี่ยอาจจะไม่ได้ปฏิเสธความจำเป็นของเงินซะทีเดียว แต่มันเหมือนการตั้งคำถามถึง ลำดับความสำคัญมากกว่า แล้วก็เป้าหมายสูงสุดของเราด้วย ว่าเราหาเงินไปเพื่ออะไรกันแน่ ถ้าหาเงินจนสุขภาพพัง สุดท้ายแล้วไอ้ความมั่งคั่งนั้น มันมีความหมายจริง ๆ หรือเปล่า
อ๋อค่ะ เข้าใจเลย
และสุขภาพที่คานธีพูดถึง ผมก็เชื่อว่าน่าจะหมายถึงสภาวะองค์รวมนะครับ คือทั้งกายใจ แล้วก็จิตวิญญาณที่มันสมดุลกัน ซึ่งอันเนี้ยแหละที่เป็นพื้นฐานของชีวิตที่มีความสุข มีความหมายจริง ๆ มันคือการมีพลังมีแรงที่จะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่เต็มศักยภาพครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือเหมือนเปลี่ยนมุมมองไปเลย ว่าสุขภาพไม่ใช่แค่ต้นทุนที่เราต้องคอยดูแลรักษา แต่เป็นผลตอบแทนหรือเป็นกำไรสูงสุดของชีวิตเราเลย การมีสุขภาพองค์รวมที่ดี ก็อาจจะช่วยให้เราเผชิญกับความท้าทายต่างๆ ในชีวิตได้ดีขึ้นด้วยซ้ำใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ การมีสุขภาพกายใจที่ดีเนี่ย มันเหมือนเป็นกรอบป้องกัน แล้วก็เป็นขุมพลังให้เราใช้ชีวิตเลย ถ้าเรามองว่าสิ่งนี้คือความมั่งคั่งหลักของเรา การตัดสินใจในชีวิตประจำวันมันก็จะเปลี่ยนไปได้เลยนะครับ อาจจะหมายถึงการให้ความสำคัญกับการพักผ่อนมากขึ้น การจัดการความเครียด การเลือกกินอาหาร การออกกำลังกาย ซึ่งทำไปไม่ใช่เพื่อแค่ดูดี หรือตามแฟชั่น แต่เพื่อสร้างแล้วก็รักษาทรัพย์สินที่สำคัญที่สุดของเราเอาไว้ครับ
พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ สรุปก็คือแก่นแท้จากคำคมของคานธีเนี่ยนะคะ คือการชวนให้เรากลับมาทบทวนนิยามของความมั่งคั่งกันใหม่ ว่าสุขภาพกายและใจที่สมบูรณ์แข็งแรงเนี่ย มันคือรากฐานที่ประเมินค่าไม่ได้เลย เป็นความมั่งคั่งจากข้างใน ที่อาจจะสำคัญยิ่งกว่าทรัพย์สินภายนอกที่เรามักจะทุ่มเทไล่ตามกันซะอีก
ใช่ครับ ซึ่งการปรับมุมมองแบบนี้ มันอาจจะส่งผลต่อการจัดลำดับความสำคัญในชีวิตเราได้จริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ในแต่ละวันนะ แต่รวมไปถึงเป้าหมายระยะยาวด้วย ว่าเรากำลังสร้างชีวิตที่มั่งคั่งในมิติไหนเป็นหลักกันแน่
เป็นมุมมองที่ ชวนให้คิดต่อยอดได้ดีจริง ๆ ค่ะ เลยอยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามนี้ให้ลองนำกลับไปขบคิดกันดูนะคะว่า นอกจากเรื่องสุขภาพแล้วเนี่ย ยังมีทรัพย์สินที่มองไม่เห็นอื่น ๆ อีกบ้างไหมคะ ที่แต่ละคนรู้สึกว่ามันคือความมั่งคั่งที่แท้จริงของตัวเอง ซึ่งอาจจะมีค่าเหนือกว่าวัตถุเงินทองในชีวิตของเราก็ได้ค่ะ